ตอนนี้ขบวนยังไม่เคลื่อนนะครับตอนนี้ขบวนยังหยุดอยู่ นะครับสามารถนั่งรอได้เลย นะครับโอ้ไฟก็เป็นแมบๆพี่น้อง ตอนนี้ขบวนเรายังไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับจะมีการแสดงนะครับก็เลย หยุดก่อนนะฮะขบวนเฮาก็ยังหยุดก่อน ใช่ครับสำหรับ ซอของเราวันนี้ทำงานอยู่ที่สมุทรสาครนะครับ มีงานที่สมุทรสาคร นะครับ ใช่ครับ เมื่อเช้าเราก็มาถึงประมาณ8 โมงนะครับ มาหอดน้องๆกับแต่งหนาเลย กว่าจะได้เดินก็ใช้เวลานาน ว่าต้องรอทางผู้ใหญ่ทางอะไรด้วยนะครับ แต่ของเราก็รอ พร้อมกันนะครับ จะเอ๋ เปิดแล้วไปเลยครับ เปียกแล้ว เปียกเลยเด้อเดี๋ยวนี้ ฮ้อน แต่ว่าข้างหน้าเขามีการแสดงใช่ไหม
แม่นมีการแสดง
แล้วก็เพิ่งจบใช่ไหม
ไปงานย่างของไก่
อันนั้นห่านเฮาตินั่นน่ะ
แม่น
โอ้ใกล้ๆตัวนี้
ไก่
เพิ่ง25 นาทีหนึ่ง เบาหวานขึ้นพี่น้องก็เลยอันกินน้ำลำไย ครับ พี่น้องสามารถอัปเดตคิวงานเดือนพฤศจิกาได้นะครับที่เพจ คณะหมอลำใจเกินร้อยนะฮะอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ ล่าสุดวันนี้นะครับอัปเดตแล้ว ใกล้ๆที่ไหนไปได้เลยนะฮะ งานของเรา